นะครับก็สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างกบใน EP 2 นะครับเป็นขยายนะครับเป็น บอร์ดขยายเป็นตระกูล AGDK นะครับ ตระกูล AGDK หรือเปล่ามันเป็น ทรานซิสเตอร์ ตระกูล AGDK นะครับนี่ เปิดแฟลชแป๊บนึง <coughs> นี่ครับ เป็น AGDK หรือเปล่านี่ไงนี่ไง AG แล้วก็ DK นะครับเป็น ตระกูล AGDK ก็เรียกนะครับผม ตัวนี้มันไม่ใช่ของตระกูลเกาหลีนะครับเป็น ของจีนนะครับเป็นตระกูลจีนนะครับผม ก็ <coughs> อาการที่ช่างกบลง EP 1นะคือ ชุด สัญญาณไดไม่มีนะครับเสียงมันก็เลยไม่ออกนะครับจริงๆคลาส D ต้องมีสัญญาณไดสี่เหลี่ยม output นะครับเป็น square wave อาการนี้ช่างกบเช็คยังไงมีตัวไหนมั่งก่อนอื่นนะครับพอเราเช็คเราก็มาเช็คในส่วนของไฟก่อนนะครับ ว่ามันมีไหมอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นเบอร์7812แล้วก็7912นะครับ2จุดนี้สำหรับบอร์ดรุ่นนี้นะรุ่นของเกาหลีก็เหมือนกันนะครับมันจะมี781 7812แล้ว7912แล้วก็ มี7915แล้วก็79 7815นี่ครับตัวนี้นะครับ สำหรับตระกูลพวกนี้นะครับอีก AGDK นะครับ แล้วก็มีIC ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ 78L05 แล้วก็ 78 79L05 นะครับ มันคืออะไรมั่งนะครับก็คือ มันจะมีไฟเลี้ยง <coughs> ในส่วนของ เดี๋ยววางนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวบอร์ด ฝั่งนี้หักนะครับ พูดง่ายๆว่า78กับ79ตัวเล็กนี่05เนี่ย5โวลต์เนี่ย ไปเลี้ยง IC นะครับ เดี๋ยวหักทรานซิสเตอร์หักเอ้ย MOSFET หักนะครับไปเลี้ยง IC 3ตัวนี้เอ้ย2ตัวไม่ใช่3ตัวโทษที2ตัวนะครับ5โวลต์นะครับไปเลี้ยง IC 2ตัว นี่ครับ เลี้ยงเบอร์ไหนก็เลี้ยงเบอร์ นี่ครับ072นะครับ072 มองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับมันเหมือน072 กับ LM 211 หรือ 311 นะครับ แทนกันได้ 072 นี่ครับ เลี้ยง 2 ตัวนี้ ส่วนเบอร์นี้มันเป็นLM 293 หรือ 393 ก็ได้นะครับ แทนกันได้ ตัวนี้มันเป็น Error Amp เป็น Error Amp นะครับ Error Amp ก็คือ Protect นะครับ จับ Protect นะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์ ground นะครับ ไม่มีลบ 12 โวลต์ ground นะครับ ตัวนี้ 12 โวลต์ ground LM 293 นะครับ 12 โวลต์ก็ ขา 8 ground ก็คือขา 4 นะครับ ส่วน LM 211 นี่ก็เป็น comparator หรือว่า op amp ทั่วไปแหละครับ จะมีไฟบวกกับลบ ไฟบวกก็ขา 8 ไฟลบก็ขา 4 5 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ 072 เนี่ย ขา 4 ก็ลบ ขา 8 ก็บวกเหมือนกันนะครับ 072 ใช้ไฟ 5 โวลต์เลี้ยงนะครับ ส่วนไฟ 15 โวลต์เลี้ยงตรงไหน มี 15 โวลต์ด้วย 5 โวลต์ก็เลี้ยง ในส่วนของนี่ครับ ชุด cross ชุด pre นี่ครับ เลี้ยง IC ขา7ขา8 12 โวลต์ตัวนี้เลี้ยงตัวไหนนี่มันจะมีไฟหลายจุด 2 โวลต์นี่ ชุดนี้นะครับ ก็เลี้ยง นี่แหละ AGDK นะครับ AGDK มันจะเข้าขา 4 ขากลาง นะครับ มันจะเข้าในจุดนี้ขากลาง ขานี้นะครับ ส่วนขา E ก็ออกมาหา ชุด MOSFET นะครับ ขากลาง <coughs> มาเลี้ยงสองฝั่งนะครับสองฝั่งเลยนะครับผม78มันจะมีฝั่งลบกับฝั่งบวก 7812นะครับ กับ 7912นะครับ ตอนนี้ช่างกบทำเสร็จแล้วนะครับ วัดไฟมีปกติ พอมีปกติแล้วทำไมสัญญาณ pulse สัญญาณ square wave ไม่ออกนะครับ ก็เพราะว่า เนี่ย L ตัวนี้นะครับเขาใส่ค่ามาผิดนะครับ <coughs> นี่เป็นช่างเห็นไหม นี่เห็นไหมคำว่า L นี่47 L มันมี L ตัวนี้ อันนี้ L ground หรอครับ ground ส่วน L ตัวนี้เป็น ไฟ L 2จุดนี้ อันนี้มันเป็น 470K นะครับ 470K เขาเอา 470K มาใส่ มันไม่ใช่นะครับ 1 2 แล้วก็ 3 ตัว มันเป็น L นะครับ 47 โอห์มนะครับ 47 โอห์มหรือไม่มีโอห์มเลยก็ได้ <coughs> ตัวนี้มันขาดเขาใส่มา แล้วเขาก็ใส่มา 470K มันเป็น L นะครับไม่ใช่ R ตัวนี้ก็ใส่มาตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยงนี่ไฟเลี้ยงของ5โวลต์จุดนี้ไฟเลี้ยง5โวลต์มันรับไฟ ตัวนี้เป็นไฟแรงไฟ15โวลต์เพื่อมา เข้าขา 78L05 กับ 79L05 2ตัวนี้มันไม่มีไฟ4โวลต์ มันขาดเขาใส่มาแต่ว่าพอต่อตรงช่างกบต่อตรงไปแล้วนี่ต่อนี้นะครับ ต่อตรงไปแล้วมันก็ไม่ทำงานไม่มีพันออกมา ต่อไปแล้วฝั่งนี้ก็ต่อตรงนี้ นะครับนี่ L อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นกราวตัวนี้ เป็นขั้วลบเป็นขั้วลบ ฝั่งนี้เป็นไฟที่จะเข้า 5 IC 5โวลต์นี่ครับช่างกบต่อตรงเพราะเขาใส่เป็น K มาใส่ไปแล้วมันก็ไม่ทำงานนะครับ ที่มันขาดเพราะว่าอะไรเพราะว่า IC มันเสียอยู่นะครับ IC ตัวนี้มันเสียนี่ ของเบอร์นี้มีปัญหานะครับ072 กับ LM 211หรือ311นะครับที่มันช็อตอยู่ช่างกบเปลี่ยนไปแล้วล่ะนะครับเช็ควิธีเช็คยังไงนี่สองตัวนี้ เปลี่ยน2ตัวนะครับนี่8ขานะครับ วิธีเช็คยังไงนะครับก็ง่ายๆขาหนึ่ง วัดไฟเลี้ยงก่อนมันถึง IC ไหมแต่ถ้ามันถึง IC เราก็มาเช็ค เราต้องใช้ scope นะครับ <coughs> ถ้าไม่ใช้ scope ก็คือมันจะ ไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวช่างกบจะเช็คให้ดู เราวัดที่ขาของ IC นะครับ IC 072 นะครับขา2นะครับเรามือมาแตะนี่ขา2นะครับ เรามือแตะ input นะครับแตะ input ดู แตะ input นี่ครับ แตะไปนิดนึง ใกล้ไป นี่ครับ จับที่ขา2นะครับขา2 TL 072นะครับ นี่แต่ input นี่มันจะเป็น sine wave นี่ sine wave นี่ นะครับนี่เป็น sine wave เป็นคลื่น sine wave นะครับ50 เฮิรตซ์ พอเรามาที่ขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งเป็น output จะเป็นคลื่นสี่เหลี่ยม คลื่น square wave นะครับขึ้นมาแล้วนี่ครับเห็นไหมครับ square wave ขึ้นมาเห็นไหมครับ แต่ตัวเก่ามันไม่มีอะไรเลยเช็คยังไงก็มีสัญญาณ มันจะข้ามมาหา IC LM 311หรือ211นะครับออกขาที่7นะครับ ออกขาที่7นะครับ ขึ้นแล้วใช่ไหม มี square wave แล้วก็คือน่าจะใช้ได้แล้วล่ะครับ เห็นไหมครับตัวเก่ามันไม่มีนะครับ มันเป็นคลื่น มันเหมือนคลาส D นะครับคลาส D ที่เป็น คลาส D ของ นี่เห็นไหมครับมันเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมา นะครับ คือสัญญาณมันออกมาแล้วนะครับ ก็แปลกนะ ช่างกบก็ ไม่เคยเจอ เดี๋ยว เจอครั้งแรกเลยเคยซ่อมของเกาหลีอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาวัดไฟดู มันไฟกี่โวลต์ ได้8โวลต์นะครับได้8โวลต์ฝั่งนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่เห็นมีเลย แปลกจริง นี่ขึ้นมา3โวลต์เราแตะปุ๊บมี3โวลต์ขึ้นมาเห็นไหม แตะปุ๊บ นี่มี4โวลต์เห็นไหมเห็นไหม อ่ะลองดูนะครับ เดี๋ยวจะใส่มอสเฟตนะครับแล้ววัดสัญญาณพันดูนะครับ ใส่ไปเรียบร้อย นะครับ เพราะว่า ข้างละคู่นะครับฝั่งนี้จะเป็น ตระกูล N ฝั่งนี้ตระกูล P นะครับผม ตระกูล P นี่จะ นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นตระกูล N ฝั่งนี้ตระกูล P นะครับฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งลบนะครับ ตระกูล N ตระกูล P จะเป็นฝั่งบวกนะครับมาวัดกัน นะครับว่ามันเป็นยังไง คือซ่อมตัวนี้ ครั้งแรกเลยนะครับไอตัวของจีนเนี่ยเคยซ่อมแต่ของเกาหลีมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับครั้งแรกเลยนะครับ ก็มาวัดเอ๊ะทำไมมันไม่มีคลื่นสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเอานิ้วแตะไปอ้าวมันมี square wave ออกมาแต่เป็น50 เฮิร์ตซ์นะครับเหมือนคลาส D นะครับคล้ายๆกับคลาส D กลางแจ้งนะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลย โอเคเดี๋ยวจะเปิดแล้วมันจะกินกระแสเยอะ ตัวนี้ ติดแล้วนะครับติดแล้วมาวัดเลย มันจะขึ้นมาเลยนะไม่ต้องไปเอามือแตะอะไร นี่ครับ ขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับขึ้นมาแล้ว ความถี่ที่ 129K 129K นี่ขึ้นสวยเลยนะครับ ขึ้นความถี่ที่ 129K ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวช่างกบจะลอง จับดูซิมันร้อนไหม มันก็ไม่ร้อน จับไอตัว supply ก็ปกตินะครับก็ลองจับดูเดี๋ยวจะ เปิด ลองเสียบดูนะครับลองเสียบดูว่ามัน ดังไหม ต่อลำโพงแล้วนะจะลอง จับดู ดังนะครับตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ดังนะ Input อยู่ฝั่งนี้ Input อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นบิตหรือ Output นะครับ ดังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงดูนะครับว่ามันติดกันนะครับเมื่อกี้เสียบผิด Input อยู่ฝั่งนี้ <laughs> อันนี้เป็น Output ไม่น่าละเสียงทำไมมัน ติดกลางนี่ช่างกบจะเปิดให้ดูมันติดอยู่นะครับติดแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ มันเป็นเบส นะครับเห็นไหมฐานมันสวิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ square wave มันสวิงมันกระเพื่อม โอเคครับใช้ได้ โอเคก็ไม่ร้อนนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้โอเคนะครับผม ก็มีเท่านี้แหละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่างกบด้วยนะครับผมใหญ่มีแต่ต้องลองตอนเช้าก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม ฝากไว้แค่นี้แหละก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม